สวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับอยู่กับผมกาวินห้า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 อีกรอบนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกมอะไรครับ ฮะ ผมถามคุณอะในเกมอะไร ไม่ตอบแฮะ วันนี้นะครับ เราอยู่ในเกม Roblox อีกรอบนะครับ ช่วงนี้ไม่มีอะไรทำก็เลยอัด Roblox หลายแมปเลย เกมแก้เบื่อ <laughs> ก็นะครับวันนี้เราอยู่ในแมป Speed Run นะครับ ก็ คุณก็ต้องเคยเห็นแบบ คุณ Epic saladxd เล่นมาแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมมาเล่นแก้เบื่อแบบแก้เบื่อเบื่อนะครับ แก้เบื่อเบื่อแก้เบื่อเบื่อ เอาประมาณว่าแบบ แต่แบบมาเล่น ให้ถึงด่านที่สิบแล้วกัน ดูว่าเราจะไปได้นานแบบนี้ขนาดไหน แล้วแบบที่ผมจะบอกนะครับก็คือแบบ คือเท่าที่คุณเห็นนะครับเห็นไหมดาวข้างบนยี่สิบห้าคือผม เคยเล่นแล้ว เอ้ยผม คือผมเล่นไปแล้วไง คือผมเล่นไปแล้วรอบหนึ่งแล้วผมอัดด้วยผมอัด แล้วคือ <laughs> มันเกิด ปัญหาอันร้ายแรงขึ้นนะครับ <laughs> ผม ก็เลยไม่ ก็เลย เออตามตามนั้นง่ายๆก็แต่คือตอนนั้นคือแบบเหลืออีกห้าด่านไงก็คือแบบหมดหมดเวลาเล่นเกมพอดี <laughs> นะครับ ก็วันนี้ก็เลยมาเล่นตรงนี้นะครับ ก็ได้มีมีเดนซ์มานะครับ บางด่านผมเกลียดมาก แต่ว่าแบบเราพยายามจะไม่ตายแล้วกันนะครับ แบบวันนี้มาเล่นแบบ คลิปสนุกเฉยๆ คือแบบสนุกเฉยๆนะครับ ไม่มี challenge อะไรนะครับ ก็ อ่ะเราเริ่มกันเลยละกัน ก็ที่สำคัญนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวนะ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe หรือกดไลค์นะครับ ขอร้องช่วยกดกันหน่อยนะครับ ก็แบบช่วยผมได้เยอะเลยนะแบบ ทำให้ผมมีกำลังใจทำคลิปนะครับ ก็แบบตอนนี้ผมยังไม่ได้ ซีเรียสมากแต่ผมก็แบบพยายามทำคลิปเพื่อแบบ ความสนุกนะครับ นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ส่วนก็ ไป ช่วย ไปกด ช่อง ของ คู่ใจผมนะครับ Epic saladxd นะครับ ลิงก์ใต้ description นะครับ ก็ช่วยไปกด subscribe ให้เขาด้วยนะครับ เป็นแบบเพื่อนที่แบบเพื่อนผม เขาแบบทำ ทำ YouTube มาด้วยกันอย่างดีนะครับนี่เราอยู่ด่านที่สามนะครับ นี่ ด่านนี้แรกๆผมทำไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ตอนนี้แบบชินแล้ว ผมทำไม่ค่อยได้แล้ว แต่ตอนนี้เรายังไม่ตายสักรอบเลยนะ <laughs> นึกว่าพูดเพราะยังไม่ได้ตายสักรอบแล้วก็จะตายแล้ว นี่มีแดนซ์นะ ก็แบบเป็นการเก็บเพชรไปในตัวนะครับ <laughs> ก็อยู่ที่ด่านสี่แล้วครับ ด่านสี่ผมไม่รู้ว่ามันจะพยายามจะสืบอะไรนะแบบถ้ำเนาะ โอ้มีคนอยู่ข้างหน้าเราด้วย <laughs> ไม่นะ จะตายแล้วจะจะตายแล้ว <laughs> ผมว่า <laughs> ผมไปเต้น ไว้อะไรให้เขานะครับ <laughs> เขาก็ไว้โดนไว้อะไรด้วย ก็เหมือนช่อง Epic saladxd เขาเนี่ย เหมือนเขาจะทำคลิปวิป หน้าปกวิปครีม เหรอครับ ก็น่าจะ ได้เห็น Face Review ของ Epic saladxd ในไม่ช้านะครับ ส่วน <laughs> Face Review ของผมก็ อยู่ในหลายๆช่องนะครับแบบ เอ้ยไม่ใช่หลายๆช่องหลายๆคลิปนะครับก็บางคลิปก็มีบางคลิปก็ไม่มีบางคลิปใส่เมฟบางคลิปก็ไม่ใส่เมฟ เหมือนเขาเล่น Flappy Bird แล้วเขา <laughs> เขา บอกว่าแบบ ถ้าไม่ ถ้าไม่ผ่านห้าสิบ ผ่านแล้ว ถ้าไม่ผ่านเกินห้าสิบ เขาจะเอาวิปครีมโปะหน้าแล้วเขาก็ไปตายตรงสี่สิบเก้านะครับ ช่างอัน <laughs> ช่างแบบ น่าหัวร้อนเหมือนกัน น่านี่ด่านที่ห้านะเขาชื่อว่า แล้วตอนตอนนี้แบบ ผมก็ ก็ยังคิดคอนเทนต์ไม่ได้เยอะนะครับก็แบบพยายามก็แบบพยายามอัดคลิปไปเรื่อยๆนะเพราะผมเล่น เกมเดิมๆไปไม่รู้ ไม่รู้จะ โอเคก็ โอ้ ใครมีคอนเทนต์อะไรที่อยากให้ผมเล่นก็แบบคอมเมนต์มาได้นะครับผมจะจัดให้นะเพราะว่า ไม่มีอะไรทำเลยนะครับส่วนช่วงนี้ก็อาจจะไม่ได้อัดคลิปเยอะเพราะว่า เปิดเทอมนะครับแบบ <laughs> ผมขอโทษที่แบบแบบที่ผ่านมาที่ผ่านมา ผมไม่ได้ มีช่วงนึงแบบ หลังจากลงมาริโอไปผมก็หายไปเลยขอโทษจริงๆเพราะว่า คือผมยังไม่ค่อยยุ่งไงผมก็แบบเอ้ยผมยังไม่ค่อยว่างไงผมคือผมแบบต้องจัดอะไรแบบ เตรียมตัว เปิดเทอมมาเปิดเทอมมา เหมือนตอนนี้ผมมีปัญหามากครั้งก่อนที่ผม แบบตัดอยู่อันอ่านไม่ได้สิบสี่นาทีอ่ะ โอเค ตายไปสองรอบแล้ว อืมมีมีแดน เฮ้ย แต่เราจะพูดว่าแดนซ์อันนี้มันช่วยมากเลย นี่กำลังจะพูดแล้วไอ้ตายเลย ก็นะครับ ระหว่างที่เราเล่นอันนี้แบบทุกคนแบบอาจจะเบื่อไงแบบใครเล่นมาแล้วนะก็ผมก็ ระหว่างนี้ผมก็จะอธิบายอย่างอื่นไปด้วยนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมจะอธิบายนั่นคือ อืม คิดว่า ผม ก็ แบบ แบบ <laughs> ยังไงเดี๋ยวแบบ แบบไม่ค่อยมีอะไรทำ แล้วก็แบบการบ้าน ก็แบบ ก็แบบเพื่อนผมก็เยอะนะครับแบบเป็นยูทูบเบอร์ เด็ก <laughs> แบบก็อย่างเช่นเพื่อนผมแบบเนโซชิเวียนาทอสอะไรพวกนี้ครับ ก็แบบ เห็นเขาไงแบบแบบได้มาอะไรก็แบบผมไม่รู้โพสต์เยอะมาก ก็พยายามจะโพสต์เยอะๆมันก็แบบ เราจะมาสมัครของตัวเองนะก็คนที่ดูมันก็ เรียบร้อยเลย แล้วก็ผมก็อยู่คนเดียวนะครับ แล้วก็ <laughs> มีเพิ่งมีคนเข้ามาแล้วก็ <laughs> ลืมบอกไปว่าอยู่คนเดียวนะครับแต่ยังไม่ทันบอกได้บอกเลยว่าอยู่คนเดียวแบบมีคนมีคนเข้ามา ก็ คือดูได้นะตอนนี้ก็อยู่ <laughs> วัวหัว ก็นะครับผมก็แบบพยายามคิด ว่าจะเปิดช่องแบบช่องที่สอง ผมไม่รู้จะเปิดช่องที่สอง แต่ละว่า
เดี๋ยวกูจะ
ครั้งก่อนที่ผมเล่นนี่ไปด่านที่ยี่สิบห้านี่ ด่านที่ยี่สิบหก เออด่านที่ยี่สิบหก ผมว่าด่านที่สิบหกเนี่ยแหละหัวร้อนสุดละ เท่าที่ผมเล่นมา ไม่รู้สำหรับใคร หก แต่ด่านด่าน ด่านด่านโมโตชิแอนด์ ผมผมจำได้ว่า <laughs> ผม ผมจำผมจำไม่ได้ว่าแบบตอนนั้นแบบมีสิบห้าดาวพอดีแล้วแบบพอผ่านปุ๊บผมก็แบบแบบสิบโอ้ย เอ่อด่านเลเวลสิบหกซัก
แล้ววันนี้
แล้วก็ผมจำได้จริงๆว่าแบบผมคุยกับคนในเซิร์ฟเซิร์ฟนั้นว่าแบบเกลียดด่านที่สิบหกครับคนที่ติดด่านสิบหกครับผมก็แบบอืมเกลียดเหมือนกันแล้วก็ผ่านพร้อมกันเลย
แล้วมีเป้าหมายไปถึงเลยเหรอไม่ใช่อะไร
อ่า ตอนนี้พยายามผ่านด่านที่สิบอยู่ครับไม่รู้อยาก
แต่ว่าด่านที่สิบเล่นรอบสองผ่านไม่ใช่เหรอ
เซนเซอร์ <laughs> ก็นะครับ ตอนนี้ก็พยายามอยากให้ถึงแบบ ยี่สิบ subscriber นะ ก็ช่วยกด subscribe กันหน่อยนะครับ ถ้ายังไม่ได้ดู ตอนนี้ผมก็แบบมีไอเดียที่แบบจะเล่น walk through นะเผื่อมีใครมาดูบ้าง โอ้
ตกถนนไป
<laughs> ตกถนนแบบอยู่ประมาณแบบสองฟุตสามฟุตสามฟุตสูง โอ้ทำไมผมชอบหาเองวะไม่เข้าใจ ถึงว่าเป็นการ เป็นการปั๊มเพชรไปในตัวด้วยนะครับ ตอนนี้ด่านนี้ทำให้เราตายไปมากที่สุดอยู่ นี่ผมผ่านไปกี่ด่านแล้วเนี่ย ด่าน ด่านตึก เราว่าด่านที่แปดอ๋อ เพราะฉะนั้นด่านนี้ด่านที่เก้าโอเค เฮ้ย ด่านที่เก้าทำไมมันเก่งแบบนี้ ด่านมันเก่งได้ด้วยเหรอ ต้องพูดสิ ต้องพูดสิ ว่าเรา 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 เป็นคนที่เก่งต่างหากล่ะ เรียบร้อย อ๋อ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ด่านที่สิบเหรอ อ้าว ว่าเรา complete argo แล้วนะครับ นี่อ่านไปกี่นาทีแล้ว เฮ้ย ส่วนมีเรื่องเรื่องนึงที่ต้องอธิบายนะครับ <laughs> แล้วคุณก็ไปทำ คุณก็ไปนอนบนเตียงเขาแบบนั้นเลยเหรอ ก็อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องอธิบายนั่นก็คือแบบชื่อผมนะครับ อืม ชื่อ ชื่อของใน Roblox นะครับ แล้วก็ เฮ้ย ตรงนั้นมีอะไร ผมอยากกระโดดไปดูอะได้ไหม เฮ้ย ได้ด้วย มีอะไรอ่ะ มันติดเหรอ เฮ้ย ไม่ได้นี่
มันมันเป็นที่พ็อปไม่ใช่เหรอ
อ๋อ ผมนึกว่าแบบจะมีอะไรแบบเป็นสมบัติจริงๆ <laughs> มันจะกระโดดกลับได้ไหมเนี่ย ได้ได้ โอ้ ชิปเร็ก ผมก็ไปชาร์จสิ
สเปอร์ต้าน
อวตารซีโร่นะ ด่านนี้ก็ tough เหมือนกันนะเนี่ย
ทำไมวะ ทำไมเมื่อวานคุณ top form แล้วก็ ผ่านแบบรัวๆ
ใช่ ด่านด่านเนี้ยผม first try เมื่อวาน
เมื่อวานคุณ top form ผ่าน แบบด่านแบบเจ็ดเจ็ดแปดเก้าแล้วก็คุณผ่านแบบ
ใช่ไง ก็อันเมื่อกี้ด่านด่านด่านสิบกับด่านนี้มีปัญหานิดนึง แต่กำลังจะไม่มีปัญหาถ้าผมพูดเงียบๆขอ
ผมก็ตาย
โอ
แบบ
โอเค
คือผมเล่น speedrun แบบ
โอเคนะ ครับ เจอกัน เจอกันตอนผมผ่านด่านนี้นะ เพราะว่าผมจะเงียบ เพราะว่าผมต้องเปิดโหมดจริงจังเกมมิ่งนะครับ สาม สอง หนึ่ง
ผมขอแทน
เรียบร้อยนะครับ <laughs> เห็นไหมเปิดโหมดจริงจังเกมมิ่ง อันนี้ผมไม่รู้ว่าด่าน mirror mode จะเป็นยังไงนะครับ บอกว่า อ่า ใครไม่ไม่รู้นะครับ ด่าน mirror mode คือด่านแบบกลับด้านนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าด่านนี้จะเป็นยังไง เพราะว่าแต่
ก็มันก็แค่กลับด้าน
ไม่เพราะว่าด่านเนี้ย คือมันสิ่งที่มันให้ทำคือมันต้องปีน
ไม่ก็มันก็แค่กลับด้านไงแมปมันสลับ
อ๋อ เพราะว่าการที่จะผ่านด่านเนี้ยคือมันต้องปีนขึ้นขึ้นไปข้างบน
ไม่มันไม่ต้องปีน ไม่ได้ต้องปีน
อ๋อ มันต้องไปยังไง อ๋อ
แต่มันไปข้างหน้า
อ้าว น่าผมทำ <laughs> ไม่เป็นไรผ่านผมดี <laughs> อ่ะ ก็สิ่งที่อธิต้องอธิบายก็คือแบบชื่อผมใน Roblox นะครับ ก็แล้วก็ชื่อในอีกเกมชื่อว่าอะไร ชื่อเกมอะไรนะ ลืม อ๋อไม่ใช่ชื่ออะไร คือผมจะบอกว่าแบบผมมีการความแบบ ที่ ชอบ แต่ก็แบบ เราไม่ได้ บ้าคลั่งขนาดนั้น
ไม่ใช่เหรอ
<laughs> วงเล็บประชดนะครับ ก็
เอาละครับเขากำลังแบบสั่งของมานะผม
สั่งของเหรอ เฮ้ย คุณพูดอะไรของคุณอ่ะ ผมไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เหรอครับ
ใช่
สั่งแบบของสู้
คุณไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นอ่ะ คุณอยู่บ้านผม คุณ คุณอยู่บ้านผมประมาณแบบสิบ เอ่อ เอ่อ สองอาทิตย์
อะไรอ่ะ
<laughs> สองอาทิตย์ คุณไม่รู้อะไรทั้งนั้นหรอก คุณไม่รู้อะไรทั้งนั้นที่ผมพูดกับพ่อผม
ไม่รู้เลย
เอาจริงนะ ถ้าคุณรู้อย่ามาบอกให้ผม <laughs> ก็นะคือก็แบบ
เดี๋ยวผมจะโชว์คลิปนี้ให้แม่คุณดู
ชอบนะ แต่อย่าเพิ่งแบบกด unsubscribe นะครับ คือแบบแบบคนที่แบบ คือเราคนเราก็ต้องมีแบบสิ่งที่ตัวเองชอบบ้างไง
เดี๋ยวเกี่ยวอะไรวะว่ามาเรเดอร์แล้วต้อง
ก็แบบ เพราะว่าที่โรงเรียนผมโดนล้อมาเยอะแล้วไงว่าปัญญาอ่อน ผมเลยรู้สึกแซด ผมก็เลยแบบ
ก็เป็นความชอบส่วนบุคคลนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคุณไปบังคับคนอื่น ใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าที่โรงเรียนอ่ะ มีผมมีแก๊งของตัวเอง การพูดไปเล่นไปก็จะยากเลย <laughs> ก็แบบฟังไป
แล้วคือแบบ
คือนี่คือไม่ใช่เกม speedrun แล้ว
สี่สิบนาที
นี่นี่ไม่ใช่เกม speedrun นะ นี่คือเกมอธิบายนะ <laughs> เกมอธิบาย
แล้วก็รอดูคลิปผมครับว่าเล่น speedrun สามสิบด่านจะใช้เวลาเท่าไหร่
อืม ใช่ครับ
ซึ่งเมื่อเช้ากูก็เล่นจนแม่งด่านเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แต่กูแบบเล่นจนหัวร้อนแบบ ปาทุกอย่างทิ้งครับ หัวร้อนแบบโคตรโคตร
เห็นคุณที่กลับบ้านคุณไปแค่นั้น เห็นคุณกลับบ้านคุณไปแค่นั้น โอ้ย
ผมก็เลยคิดว่าผมจะ
อ่า ก็คืออันนี้ผ่านไปหนึ่งนาทีแล้วด่านนี้ ถ้าทุกด่านผมใช้เวลาหนึ่งนาที นี่ด่านที่เท่าไหร่ ด่านที่ นี่ก็ประมาณสักสิบกว่านาที แล้วก็ยังไม่ถึง รวม intro อาจจะแบบสิบสาม สี่ สิบห้า หรอ เพราะว่าผมไอ
ไม่รู้แต่ที่รู้คือ
ที่นานสุดของผมคือด่านตึก ซึ่งด่านตึกผมใช้เวลาหนึ่งนาทีครึ่ง ด่านนี้ก็หนึ่งนาทีครึ่ง
เอเวอเรส ผมเอเวอเรสทุกด่านประมาณหนึ่งนาที
โอเคงั้นแล้ว
ยกเว้นด่านนั้นอะ
งั้นแบบนี้
ผมหัวร้อน
ทุกคนรู้ว่าต้องทำไงใช่ไหมครับ ไว้เจอกันผ่านด่านนี้ครับ เปิดโหมดจริงจังเกมมิ่ง เริ่ม ทำไมมันเด้งมาเมื่อกี้ What the heck ขอบนี่มัน <laughs> โอ้
ถึงด่านดำนะครับ
<laughs> แบบเป็น opposite ของด่านห้านะครับ ก็คือด่านที่เป็นขาวจั๊วะเลย ก็นะครับเป็นการชอบส่วนบุคคลนะครับ
ใช่ครับเป็นความชอบของเขานะ
คือที่ อ่า ผมเล่าให้ฟังเลยแล้วกัน ก็คือที่โรงเรียนผมแบบ มีคนแบบ คือ
โอ้ยอีกผิดด่าน
มีคนชอบมาสค์ไรเดอร์อยู่แค่สามคนในห้องผมนะครับ ซึ่งก็มีผม แล้วก็เพื่อนอีกสองคนนะครับ ซึ่งผมกับเพื่อนคนนั้นเนี่ยต้อง gang up แล้วแบบ gang up ไง แล้วพอผมเริ่มแบบออกแบบออกอาการมาสค์ไรเดอร์แบบในห้องแบบสาธารณะนะครับ อะไรประมาณนั้นก็แบบคนที่แบบอยู่ในห้องก็แบบ เฮ้ย ได้มาสค์ไรเดอร์เหรอปัญญาอ่อนเปล่า ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็แบบ แล้ว
เอาจริงมาสค์ไรเดอร์มันไม่ใช่สิ่งที่ปัญญาอ่อนเลยนะครับถ้าคุณดูถ้าคุณเคยดูจริงๆคุณจะรู้ว่ามันมีแง่คิดและมีอะไรหลายๆอย่างมันก็เหมือนหนังปกติอะมันก็เหมือนหนังแอคชั่นทั่วไปอะ
ที่ผมอ่ะ ครับ ซึ่ง
มันไม่
ซึ่ง
มันไม่แปลกเลย
รู้ไหม เนี่ย อันนี้คือสิ่งที่ผมตกใจเว้ย เพราะว่า
มันก็เหมือนหนังมาเวล
คุณ คุณ คุณท่านผู้ชมรู้ไหม ว่าคนที่ด่าผมว่าปัญญาอ่อน คือคนที่เคยชอบมาสค์ไรเดอร์เว้ย
เขาเรียก ปกติ
ผมแต่ผมก็ไม่ได้บอกเขานะเพราะว่าเพราะว่ามีคนอื่นก็ด่าว่าผมว่าว่าปัญญาอ่อนเหมือนกันนะผมก็พยายามไม่สนใจเขาผมก็ผมก็บอกไปว่า เออมันก็แบบต้องมีคนไม่ต้องมีความชอบส่วนบุคคลบ้างดิ เฮ้ยผมต้องผมรอดได้
เราได้แต่ไปต่อไม่ได้
โอเค <laughs> ความชอบส่วนบุคคลนะครับอย่างเช่นไอ้พวกนั้นมันก็ชอบแบบ แบบอนิเมะชอบฟุตบอล ไม่รู้ดิผมก็ชอบ
ก็เหมือนกันปะวะมันไม่เห็นต่างกันตรงไหนเลย
ก็จริงเพราะว่าแบบ
ถ้าพูดตรงๆคืออนิเมะกับมาไรเดอร์แม่งก็แค่มันก็เหมือนกันอะ
ใช่นะครับ
ไม่ต่างกันเลย
งั้น ถ้า
แค่มันเป็นคนแสดง
โอ้โหที่เดิมเลย แล้วแล้วผมก็ต้องพูดนะครับว่าพวกเราก็เป็นแก๊งเดียวกันเหมือนกัน
แต่ผมไม่ไม่ค่อยได้ดูไง
ใช่ครับ
เพราะเริ่มเบื่อแล้วหลังๆมัน
นั่นละ
หลังๆมันมันเล่นแง่เยอะเกินโดยเฉพาะเรื่องหลังๆนะคือแบบมันดูเพื่อความเพลิดเพลินได้เลยคุณไม่จำเป็นต้องชอบหรืออะไรนะเว้ยแค่เปิดดูมันก็สนุกก็สนุกอะ เออ
อ่า อ่า
แล้วแถมมัน
ด่านนี้
มันสนุกแล้วมันมีมีความรู้แล้วมันไม่ใช่แบบการ์ตูนแบบหรือว่าอะไรหนังซีรีส์แอคชั่นโง่ๆอะ
เอาจริงนะ เพราะว่า
ไม่เหมือนบางเรื่อง
อันเนี้ยเอาจริงนะถ้าผมไม่ดูมาไรเดอร์นะ ตอนที่ผมสู้กับไอ้พวกนักเลงนะผมตะผมตายไปเลยเว้ย เอาจริงนะผมผมได้การต่อสู้มาจากมาไรเดอร์จริงๆเว้ย
จริงเหรอวะ
จริง
ยังไงไหนไหนเล่าดิ
คือมันมีไอ้กลุ่มนักเลงนักเลงนักเลงหนึ่งเว้ยมันเดี๋ยวนะแล้วผมมาผิดทาง
เออมา
มันชอบมันชอบไปแบบตบแก๊งอื่นเว้ยมันชอบไปไอ้นี่แก๊งอื่นแล้วก็แบบพาพาคนเก่งๆในแก๊งไอ้ด่านนี้
มาเล่าต่อครับผมเล่น
ก็ คือแบบ
มาเล่าไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะเล่น
<laughs> โอเค
หามา
คือแบบมันเป็นกลุ่มที่แบบชอบแบบไปไอ้ตบแก๊งอื่นแล้วพอมันชนะปุ๊บมันก็จะเอาแบบเอาคนเอาคนที่แบบเก่งๆในแก๊งนั้นแบบมาเป็นมาอยู่ในทีมตัวเองอะไรประมาณนี้เป็นแก๊งแบบพาพาคนแบบ ซึ่งแก๊งนั้นเนี่ยมันชอบมามันชอบมาล้อเลียนแก๊งผมตอนแบบตอนเด็กๆอะไรประมาณนี้ แล้วผมแม่งก็เลยต้องสู้กับมันเว้ยแต่โชคดีเว้ย ผมเนี่ย รู้จักมาไรเดอร์มาตั้งแต่แบบ สามขวบ
อ้ายกูต้องเป็นอะไรเนี่ย
สามขวบนะครับแล้วต้องขอบคุณคนหนึ่งนะ นั่นก็คือ
ที เอ็น ที ครับ
ที เอ็น ที คงนั่นเองครับ ที เอ็น ที คงคือคนที่มาครั้งครั้งแรกนะครับเป็นเป็นเพื่อนเออไม่ดิเป็น เป็นแบบญาติสมัยเด็ก <laughs> ก็ยังเป็นญาติกันอยู่นะ <laughs> ญาติสมัยเด็ก <laughs> ก็ยังเป็นเป็นญาติกันอยู่ <laughs> ไม่ใช่ว่ายังไม่เป็นญาติละ
ไอ
ที เอ็น ที คงคือแบบคนที่แบบ คนที่แบบแนะนำผมเรื่อง Mask Rider นะแบบ เปิดมาเขาแบบมาโชว์แบบหน้ากากให้ดูสุดสัตว์นะ <laughs> แบบต้องขอบคุณที
ต้อง
เอ็น ที คง
ไหนผมต้องจริงจัง ที เอ็น ที
พอ
ไม่มุมกล้องมัน
พอ ที เอ็น ที คุณสืบ ที่คุณ ที เอ็น ที นะครับ สืบทอดพลังให้ผมนะครับ ผมก็ไปสืบทอดให้คน Epic saladxd ต่อนะครับ
ผมก็แบบดูไปเรื่อยๆเว้ยเออมันก็สนุกนะเว้ยมันไม่ได้แบบกิ๊กก๊อกกะโหลกกะลาแต่ว่าคน
มันก็สนุกดีนะ แบบ
บางคนก็ไม่ไม่ได้แบบอินขนาดแบบไปซื้อเข็มขัดหรืออะไรมาแค่ดูเพื่อความเพลิดเพลิน
ใช่ แต่แต่ผมอ่ะ
สนุก
<laughs> ดูเพื่อการเพลิดเพลินแล้ว <laughs> ซื้อเข็มขัด คือแบบมันเป็นความชอบส่วนตัวแบบจริงๆนะ
ว่ามีความชอบส่วนบุคคลของทุกคน เอ๊ะเดี๋ยว
หรือเราจะจบแค่นี้ดีแบบด่านนี้แม่ง
ไม่เชื่อเชื่อผมเชื่อผมผมไปได้เว้ย
เนี่ยผมขอลองดิ
แล้วกูตาย
<laughs> ผมขอลองหน่อย อ่ะต้องแบบเอาแบบพลังวอร์มกันมา ผมลองเปิดโหมดจริงจังเกมมิ่ง